ซึ่งมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของสาวๆที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนมากจนไปทำงานไม่ไหวไปเรียนไม่ไหวส่วนใหญ่ก็จะมีความผิดปกติซ่อนอยู่ค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะเป็นเรื่องที่กวนใจสาวๆมากๆเลยนะคะบางคนปวดมากบางคนปวดน้อยบางคนปวดมากปวดจนแทบขยับตัวไม่ได้ปวดจนต้องลางานเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอาการปวดที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นอาการปกติหรือไม่ในคลิปนี้เรามีข้อสังเกตค่ะเราลองมาเช็คกันดูนะคะว่าอาการปวดท้องประจำเดือนที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นปกติหรือเปล่าหรือว่ามันมีอาการผิดปกติอย่างอื่นประจำเดือนของเรานะคะเกิดจากการลอกตัวของเยื่อบุผนังโพรงมดลูกที่หนาตัวขึ้นเพื่อรองรับตัวอ่อนที่เกิดจากการปฏิสนธินะคะแล้วจะมาฝังตัวแล้วเจริญเติบโตไปเป็นทารกแต่ถ้าไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นไม่มีตัวอ่อนมาฝังตัวอยู่ที่โพรงมดลูกที่หนาตัวนี้นะคะโพรงมดลูกที่หนาตัวนี้ก็จะหลุดลอกออกมาค่ะทุกๆเดือนนะคะเรียกว่าเป็นรอบประจำเดือนระหว่างการลอกตัวของเยื่อบุโพรงมดลูกนี้นะคะจะมีการหลั่งสารออกมาตัวหนึ่งนั่นก็คือโพสตาแกนดินซึ่งทำหน้าที่กระตุ้นให้มดลูกบีบตัวเพื่อขับเอาเยื่อบุผนังโพรงมดลูกที่ลอกตัวนั้นออกมาค่ะและการบีบตัวนี้ก็จะบีบเป็นจังหวะจึงทำให้ผู้หญิงที่มีประจำเดือนมีอาการปวดบีบแต่จะปวดมากหรือปวดน้อยก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลค่ะโดยปกติแล้วนะคะอาการปวดประจำเดือนนะคะจะเป็นอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแรกของการมีประจำเดือนแล้วก็จะปวดนิดๆหน่อยๆปวดบีบแบบพอทนได้อาการปวดนะคะก็จะปวดบริเวณกลางท้องน้อยซึ่งอาการปวดนี้นะคะเป็นอาการปวดตามธรรมชาติของมดลูกที่บีบตัวไล่ประจำเดือนออกมาค่ะลักษณะของอาการปวดนะคะก็จะปวดส่วนล่างปวดร้าวไปถึงหลังหรืออาจจะปวดร้าวไปถึงต้นขาอาการปวดแบบนี้ถือว่าเป็นอาการแบบปกติค่ะไม่มีอันตรายนะคะซึ่งอาการปวดประจำเดือนส่วนใหญ่นะคะเมื่อคุณผู้หญิงอายุมากขึ้นอาการปวดประจำเดือนก็จะค่อยๆลดลงแต่ถ้ามีอาการปวดประจำเดือนมากผิดปกตินะคะซึ่งอาการปวดแบบนี้นะคะจะเกิดจากการที่มดลูกนะคะหดเกร็งอาจจะเกิดจากการที่มีความผิดปกติในอุ้งเชิงกรานมีโรคซึ่งโรคที่พบบ่อยในผู้หญิงแล้วทำให้มีอาการปวดท้องประจำเดือนมากนะคะก็เช่นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ซึ่งเกิดจากการที่เยื่อบุมดลูกไหลย้อนกลับเข้าไปในช่องท้องทำให้เกิดพังผืดในช่องท้องซึ่งบางครั้งก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดช็อกโกแลตซีสต์ได้หรือถ้าสาวๆคนไหนนะคะเคยมีประวัติเป็นปีกมดลูกอักเสบมีประวัติมีบุตรยากนะคะถ้ามีอาการปวดแบบนี้นะคะก็ไม่ควรนิ่งนอนใจค่ะควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดซึ่งมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของสาวๆที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนมากจนไปทำงานไม่ไหวไปเรียนไม่ไหวส่วนใหญ่ก็จะมีความผิดปกติซ่อนอยู่ค่ะแต่อาการปวดท้องประจำเดือนกับอาการปวดท้องอย่างอื่นก็มีจุดสังเกตนะคะอย่างเช่นอาการปวดท้องประจำเดือนกับอาการปวดไส้ติ่งนะคะไส้ติ่งนี่ก็ถือว่าเป็นโรคที่อันตรายเหมือนกันถ้าหากว่ารักษาไม่ทันนะคะ อาการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะ จะปวดบริเวณท้องน้อย อาจจะมีอาการร้าวไปหลังหรือว่าร้าวลงหน้าขาได้ แล้วก็จะเป็นอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันของการมีประจำเดือน มีเลือดประจำเดือนออกนะคะ นั่นแสดงว่าเราปวดท้องประจำเดือน แต่ถ้าหากว่าเป็นอาการปวดไส้ติ่งนะคะ ก็คือจะตรวจจะปวดบริเวณใต้สะดือลงไป ปวดบริเวณท้องฝั่งขวาด้านล่างนะคะ อันนี้คือจุดสังเกตของอาการปวดท้องไส้ติ่งค่ะ และถ้าหากว่าไส้ติ่งมีอาการอักเสบนะคะ ก็อาจจะมีไข้ร่วมด้วยค่ะ เมื่อไหร่ที่สาวๆนะคะ เริ่มรู้สึกว่าอาการปวดประจำเดือนของตัวเองนั้นมันไม่ปกติ ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะนั่นนะคะอาจจะเป็นสัญญาณของโรคร้ายได้ค่ะ ควรไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดซะนะคะ พบโรคตั้งแต่เนิ่นๆ การรักษาจะได้ผลดีกว่าไปพบโรคในระยะท้ายๆค่ะ ถ้าหากว่าสาวๆมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ น้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ